อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันทามิพุทธังสัพพะเมโทสังขมัตถเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมัคเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมัคเมพันเต พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปาสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอาทาปุริสาปุคระเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ พหงสหัสสมาภินิมิตสาบุทันตังขีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเมชัยมังคารานิ มาราติเลกมาพิยุชิตาสัพพารันติงโครัมปนารวกมะขมาทายาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวตุเมชัยมังครานิ นาราคีดิงคชวรังอติมัตตภูตังทาวาคิจักอวสนีวสุธารุนันตังเมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเมชัยมังคารานิ โอคีตคาคามติหาธาสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุดิมารวันตัง อินทีพิสังคมาตามโนชิตวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเมชัยมังคารานิ กัตตวานากาธมุทรังอิวาคพีนิยาจินจายาทุทวาจนัง สนกายมัชเชตันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเมชยมังครานิ สัจจังวิหายะมติสัจจกวาทเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเมชัยมังครานิ นันโทปนันทาภูชตังวิภูทังมหิทิงบุเตนะ เถระพุชะเทนะธรรมาสยันโตอินทูปเทสวิทินาสิตวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเมชัยมังครานิ ทุกขาหาทิฏฐิภูชะเคนะสุธาทหัตถังพรัมมัง วิสุทธิสุติมิธิภกาพิธานางญาณาคเนนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตสสาภวตุเมชัยมังครานิ เอตาปีพุทธยะชมังคราอัฏฐคทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิธิธานิจุปัฏฐานิโมขังสุขังอาทิขมหยานโดสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะ สัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเมชัยมังครังสยันโตโพธิยามุเรสักยานางนันทิวันทโนเอวังตวังวิสโยโหมิสยันสุชัยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปทาวิปุคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทเต สุนัขตังสุมังครังสุปภาตังสุโหทิตัง สุขโนสุโมหุโตจะสอาจะสุยิทังพระมะ จาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินัง ปาทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานารพันตาเถปทาคิเน ภวตุสาพมังครังราคันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเมภวตุสาพมังครังราคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเมภวตุสาพมังครังราคันตุสาพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเม อหังสุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทิน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทิน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งดีๆและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ อิทังเม มาตาปิตุนางโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีแต่ความสุข อิทังเม ยาตีนางโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีแต่ความสุข อิทังเม คุรูปัชฌายาจริยานางโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครู ผู้อุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีแต่ความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีแต่ความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีแต่ความสุข อิทังสัพพเวรีนางโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีแต่ความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ